เชื่อไหมครับว่ากิจกรรมในการแข่งขันกีฬาในทุกระดับนะครับก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากขึ้นเรื่อยๆครับโดยในปีนี้ครับประเทศไทยของเราครับได้มีโอกาสในการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 นะครับซึ่งจะจัดขึ้นทั้งกรุงเทพและก็ในหลาย ๆ จังหวัดเลยนะครับแต่ปีนี้ครับจะมากับแนวคิดใหม่ Green SEA Games ครับจะเป็นการจัดการแข่งขันกีฬาในระดับภูมิภาคที่เป็นการจัดการแข่งขันแบบสีเขียวด้วยล่ะครับแล้วการจัดการแข่งขันในครั้งนี้จะดีต่อโลกยังไง มีกระบวนการมีแนวคิดวิธีการอย่างไรครับ เราจะมาคุยกับดร.ก้องเกียรติสุริเยนะครับ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาในการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมในครั้งนี้ด้วยล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปติดตามชมกันเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับผมมาคุยกันนะฮะเมื่อกี้เกริ่นไปว่าการแข่งขันกีฬาซีเกมจะจัดในบ้านเรานะฮะ
ครับ
จะบอกว่าจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์เลย
ใช่ครับ
ย้อนถามหน่อยว่าการแข่งขันกีฬากับโลกร้อนมันเกี่ยวข้องยังไง
คือจริงๆจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจาก สโมสรสมุทรปราการ FC นะครับซึ่งเป็นสโมสรบ้านเกิดของผม คือมันเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่เมื่อก่อนเนี่ย นักฟุตบอลเนี่ยเขาจะซ้อมกันประมาณสัก บ่าย 3 โมงเย็น
อืม
นะครับแต่เชื่อไหมว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องเลื่อนซ้อมมาเป็น 5 โมงเย็น เพราะว่ามันร้อน
อืม
จุดเริ่มต้นมีแค่นี้ นะครับคราวนี้มันแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยไอ้ความร้อนของโลกใบนี้สภาวะอากาศที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันเริ่มส่งผลกระทบต่อการกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอลหรือกีฬากลางแจ้งต่างๆอันนี้คือจุดเริ่มต้น
ครับ อืม
สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือมันเริ่มจากว่าเรามีความตระหนักมาพอสมควรแล้วเฮ้ยกีฬามันเริ่มได้รับผลกระทบจาก สภาวะโลกร้อนหรือการปล่อยแก๊สเรือนกระจกแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นตัว ฟีฟ่าเนี่ยออกกฎเขาเรียกว่า cooling break นะฮะ
อืม
ก็คือถ้าอุณหภูมิแตะ32องศาเซลเซียสเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ย เขาจะเบรกที่เวลานาทีที่30กับ75 เบรกนี่ไม่ได้เข้าไปพักนะครับยืนในสนามเนี่ยแต่หยุด
อืม
cooling down ไม่งั้นจะเกิดการ heat stroke ของนักกีฬาซึ่งในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย heat stroke เนี่ย ทำให้นักกีฬาเสียชีวิตแบบรายงานเป็นทางการเนี่ยมากกว่า 40 คนนะครับ จริงๆต้องบอกว่าต้นแบบ มาจากเรื่องของแก๊สเรือนกระจกแบบสากล
อ่า
นะครับก็คือโอลิมปิกก็ล้อตามหลักสากลของการคำนวณแก๊สเรือนกระจกการลดแก๊สเรือนกระจกเช่นเดียวกัน
ครับ
เราอ้างอิงหลักสากลในการมาทำให้เป็น
อืม
Green SEA Games
อืม
นะครับในครั้งนี้นะครับ
ก็คือเป็น Green SEA Games โดยใช้อ้างอิงจากหลักสากล
ใช่ครับ
ซึ่งโอลิมปิกก็อ้างอิงเหมือนกัน
อ้างอิงเช่นเดียวกันจากแหล่งเดียวกัน
อ่า
เราตั้งเป้าในการลดแก๊สเรือนกระจกใน Green SEA Games ของเราเนี่ย 50% นะฮะ
อืม
แต่พี่ออโต้เชื่อไหมว่า เมื่อวันที่ 7 ธันวาที่ผ่านมาเนี่ยวันแถลงข่าว ที่ท่านรัฐมนตรีสรวงศ์เทียนทองเนี่ยท่านมาเป็นประธานเปิดในพิธีตอนแรกเนี่ยจะจัดงานใน indoor นะครับ
อืม
แต่ว่าด้วยคณะกรรมการที่ปรึกษาบอกว่าเฮ้ยเราควรจะต้องลดแก๊สเรือนกระจกเราเลยออกมาจัด outdoor ตอนแรกจะจัดบ่าย 2ผมบอกว่าถ้ามันร้อนมากก็มาจัด
อ่าฮะ
outdoor ตอนประมาณ 4 โมงเย็นท่านรัฐมนตรีท่านกรุณาเลื่อนเวลาประชุมของท่านทั้งหมดมาเปิดซีเกม
อืม
outdoor ทราบไหมครับว่าเราลดแก๊สเรือนกระจกไปได้เท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
82% จาก
82%
150 ตันเหลือประมาณแค่ 20 กว่า 7 ที่
แค่เปลี่ยนสถานที่เท่านั้นเองนะเออ
แค่เปลี่ยนสถานที่ นี่คือตัวอย่างให้เห็น
ครับ
เราตั้งเป้าจริงๆ 50% แต่เราไปทำงานแค่งานแถลงข่าวงานแรกเราลดไปแล้ว
อืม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 
82% ดังนั้นเราเชื่อว่าเอ๊ะ Net Zero ไม่น่าจะไกลกับเรา
อืม
เราน่าจะทำได้ดังนั้นในระหว่างการแข่งขันเนี่ย มันจะแบ่งเป็น1งานแถลงข่าวเราแสดงศักยภาพไปแล้วเราลด 82% ในการต่อไปก็จะเป็นพิธีเปิดพิธีเปิดเราตั้งเป้า Net Zero เลย
เหรอ
ใช่
ทุกครั้งมันต้องมีพลุอลังการต้องมีแสงสีเสียง
ครับ
มันจะลดยังไงครับดร
ครับ จริงๆถ้าเราตามดูตอนนี้พลุ low carbon ออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับมีหลายวิธีการ
อ๋อ
นะฮะแต่ว่าเรามีวิธีการจะทำให้เป็นตัว Net Zero ตามหลักสากลนี่คือพันธกิจของผมคือผมต้องทำให้เป็นหลักสากลก็คือไม่ให้คนข้างนอกเขามาย้อนว่าเราได้ว่าเราเป็นพวกฟอกเขียว
อ่า
เราลดจริงๆ
อ่า
ตามหลักสากล
อ่าฮะ
พิธีการแข่งขันการระหว่างการแข่งขันกีฬาเราก็ตั้งเป้าเป็นการลด 50% แล้วก็ที่เหลือเราก็ซื้อ
อืม
คาร์บอนเครดิตนำมาชดเชยจากภาคป่าไม้
อ๋อ
โดยเน้นไปที่คาร์บอนเครดิตจากภาคป่าไม้ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อนที่ผ่านมาโดยเฉพาะทางภาคเหนือเรา
อืม
ที่ได้รับในเรื่องของน้ำป่าเราจะเอาป่าไม้ในภาคนั้นเข้ามาชดเชยในระหว่างการแข่งขัน
อืม
แล้วก็พิธีปิดก็ตั้งเป้าว่าจะเป็นพิธีปิด Net Zero ครั้งแรกแบบสมบูรณ์แบบ
Net Zero เหมือนกัน อ่าฮะ
นะครับก็จะคงเป็นความภูมิใจของประเทศไทยว่าประเทศไทยจัดแบบ1สากลถูกต้องตามหลักการ
อ่าอ่า ฮะ
2 การลดเนี่ยมีนัยสำคัญในการลดจริงๆนะครับ3ก็คือจริงๆเรามากกว่าตั้งเป้ามากกว่าโอลิมปิกนะครับคือโอลิมปิกตั้งเป้าโอลิมปิกเนี่ยลดได้ 50% นะฮะ แต่พิธีเปิดเราพิสูจน์แล้วเราลดไป 82% นะครับเปลี่ยนสถานที่จาก indoor มา outdoor ก็ได้รับความกรุณาจากท่าน รัฐมนตรีเนี่ยแหละครับให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับครับผม
อันนี้เราตั้งเป้ามากกว่าโอลิมปิกนะฮะ
ครับ
โอลิมปิกแค่50แต่ซีเกมของไทยจะให้มากกว่านั้นลดได้มากกว่านั้น
ใช่ ครับ
โอ้โหน่าเป็นสิ่งที่ท้าทายมากเลยนะฮะ
ครับซึ่งพิธีเปิดพิสูจน์ไปแล้วครับ 82% ลดลงมาได้
ครับ
ครับ หลักเกณฑ์ที่เราเข้าไปกำหนดเนี่ยคือต้องเรียนให้ทราบว่า ปีนี้ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ1กรุงเทพมหานครหาดใหญ่ชลบุรีแล้วก็มีเชียงใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสิ่งแรกเลยที่เราเข้าไปควบคุมก็คือกีฬาเนี่ยถ้าจะจัดในจังหวัดไหนควรอยู่ในจังหวัดนั้นเพื่อลดการเดินทางข้ามจังหวัดซึ่งเป็นระยะทางไกล
ครับ อืม อืม อืม
นะครับอันนี้คือเรื่องที่
อืม
1นะครับอันที่2ก็คือ พลังงานที่ใช้ นะครับเราควรจะใช้พลังงานที่เป็นพลังงานสะอาด
อืม
เข้ามาใช้
อืม
3อาหารที่ใช้ควรจะต้องเป็นอาหาร low carbon
อืม
นะครับกะเพรา low carbon นะครับก๋วยเตี๋ยว low carbon
อื ม
แซนด์วิช low carbon ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพันธกิจ
อ่า
ที่เกี่ยวข้องกับวงการอาหารก็เข้ามาช่วยเหลือเยอะเครื่องดื่มที่เป็น
อืม
low carbon นะครับตำแหน่งที่พักของนักกีฬา กับสนามแข่งควรจะอยู่ในรัศมีซึ่งมีการใช้รถจักรยาน ได้ซึ่งจักรยานปัจจุบันไม่ได้เป็นจักรยานเปล่าๆแล้วนะครับจักรยานไฟฟ้าเราก็มี
อืม
ซึ่งทำให้การเดินทางสะดวกมากขึ้นซึ่งเป็นลูกครึ่ง
อืม
ระหว่างรถไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากับจักรยาน
ครับ
อันนี้ก็คือยกตัวอย่างนะครับสุดท้ายก็คือ สำคัญมากก็คือเรื่องการจัดการขยะ ที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นพลาสติกแล้วก็ตัวอาหาร food waste นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะใช้เป็นกรรมวิธีในการลดแก๊สเรือนกระจกให้มากกว่า 50% ในงานซีเกมที่ผ่านมาแต่โดยรายละเอียดเนี่ยจะเป็น 11 ข้อแผนแม่บทที่เราจะใช้ในการบังคับแล้วก็เชิญชวนให้เกิดแก๊สเรือนกระจกลดลงมาต่ำกว่า 50% นะครับ คือต้องบอกว่า
เป็นยังไงบ้าง
งานซีเกมเนี่ยนักกีฬาจะประมาณสัก 5,000 คนผู้ฝึกสอนอะไรก็ประมาณสัก 10,000 คนก็ 15,000 คนแต่นักท่องเที่ยวเนี่ย เราคุยกันหลักแสนคน ถึง 500,000 คน
อืม
ดังนั้นเราต้องรองรับกลุ่มคนพวกนี้คราวนี้กลุ่มคนพวกนี้ก็จะมีกลุ่มคนที่เขามี ความเข้าใจในเรื่องของแก๊สเรือนกระจกเรื่องสภาวะโลกร้อนหรือ climate change พอสมควรในปัจจุบันนะครับซึ่งตรงนี้เขาได้รับการตอบรับที่ดีว่าประเทศไทยจัด
อืม
Green SEA Games เนี่ยถือเป็นนิมิตหมายของภูมิภาคเราของอาเซียนเนี่ยที่เป็นภูมิภาคที่สำคัญมากในการสร้างเครดิตต่างๆทางคาร์บอนขึ้นมาจากภาคป่าไม้เพราะว่าภูมิภาคเราเนี่ยมีความสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติสูงนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะฮะประเทศไทยเนี่ย จะได้ practice จริงๆ
อืม
เวลามีนักท่องเที่ยวปริมาณมากๆเข้ามาในครั้งเดียวนะครับงานซีเกมกับพาราเกมเนี่ยจัดแค่2เดือนนะฮะ2เดือนจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาหลักเป็นแสนๆคนเข้ามาเนี่ยแล้วเราเตรียมพร้อม ให้เป็น low carbon เพื่อรองรับเราเตรียมพร้อมกัน1ปีนะครับเพื่อรองรับได้หลังจากนั้นเนี่ยแน่นอนว่าภาคการท่องเที่ยวภาคการกีฬา ภาคธุรกิจต่างๆที่มา support งานซีเกมเนี่ยก็จะสามารถเข้าไป operate ธุรกิจให้กลายเป็น low carbon ได้อย่าง professional ได้อย่างเป็นมืออาชีพตามหลักสากลถูกต้องได้รับการยอมรับจากต่างชาติและก็สามารถดึง GDP ให้กับประเทศไทยในเรื่องของการเป็น hub ในการเป็น low carbon ในการท่องเที่ยวในการกีฬา entertainment ต่างๆแล้วก็อุตสาหกรรมการลงทุน อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเราโชว์ว่าเราทำ low carbon ในงานซีเกมได้เพื่อทำให้ยกตัวอย่างภาคการลงทุนที่อยากจะมาลงทุนในประเทศไทยเขามั่นใจในประเทศไทยเฮ้ย มหกรรมกีฬาใหญ่ขนาดนี้ประเทศไทยยังทำได้ดังนั้นเขามาลงทุนดีกว่าเพราะภาคการลงทุนไม่ว่าจะเป็น Data Center ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใหม่ๆต้องการพลังงานสะอาดต้องการ Facility Ecosystem ซึ่งเป็น low carbon ทั้งนั้นนะครับเขาก็จ้องมองเราอยู่นะครับว่าถ้าคุณจัดซีเกมเป็น low carbon ได้คุณก็สามารถดึงดูดการลงทุนของเราหรือทำเราไปอยู่บ้านคุณได้แบบ low carbon แน่นอนอันนี้คือ สุดท้ายที่เราจะได้ในเชิงของ GDP ของประเทศ ประเทศไทยเป็นสยามเมืองยิ้มอยู่แล้วนะครับอันนี้เราไม่เดานะครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยนอกจากเรายิ้มเนี่ยเราต้องมีความเข้าใจในเรื่องของคาร์บอนด้วยเวลาฝรั่งเขามาถามเนี่ยเขาอาจจะถามว่าเฮ้ยคุณทำยังไงอะข้าวที่คุณขายอะคาร์บอนต่ำคุณทำยังไง ก็คนไทย สามารถศึกษาหาความรู้ได้ณปัจจุบันมีในหลายเว็บไซต์ในหลายแพลตฟอร์มในหลาย TikTok นะครับซึ่งคุณเข้าสามารถหาความรู้ได้ว่าอะไรคือ low carbon ทำไมต้องเป็นรถไฟฟ้า
อืม
ทำไมเราต้องแยกขยะ
อืม
ทำไมเราต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทำไมเราต้องกิน plant based food ทำไมโรงแรมเราจะต้องเป็น low carbon เราจะต้อง service แบบนี้อันนี้คือฝากคนไทยไว้หาความรู้เรามีเวลาเตรียมพร้อมอีก1ปีครับไม่ต้องห่วงค่อยๆหาความรู้ในวันที่ซีเกมเปิดนักกีฬาผู้ทีมงาน
ครับ
กีฬานักข่าวนักท่องเที่ยวมาทั้งหมดเป็นหลักแสนคนเนี่ยเราจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีนอกจากคำว่าสยามเมืองยิ้มแล้วยังรู้เรื่องโลกร้อนด้วยยังรู้เรื่อง climate change ด้วยอันนี้ก็คือฝากไว้ครับ
ครับ ผมเชื่อว่านะครับคนที่ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยคงต้องเข้าใจมากขึ้นแน่นอนนะครับว่าทำไมเราถึงต้องจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมให้เป็นรูปแบบของ Green SEA Games นะครับและต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในช่วงปลายปีครับจะช่วยในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้เท่ากับศูนย์หรือเปล่านะครับที่สำคัญนะครับทุกคนคนไทยสามารถจะมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าภาพที่ดีได้นะครับแล้วก็เนื่องในโอกาสสำคัญที่ประเทศไทยของเราครับเป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขันกีฬาระดับภูมิภาคนะครับแล้วก็ยังมุ่งเน้นไปในเรื่องของการลดภาวะโลกร้อนน่าจะเป็นครั้งแรกอีกด้วยนะครับงั้นติดตามกันแล้วก็ตามเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬาไทยกันด้วยนะครับ